ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Q Hero Life League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ สิบโมงถึงตีสองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ สอง ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะ อยู่กับผม First ใกล้เข้ามาทุกทีนะครับสำหรับเกม Night Crow ได้มีประกาศวันเปิดจริงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนคงอยากรู้ความสามารถของแต่ละอาชีพว่ามีจุดเด่นอะไรและแตกต่างกันยังไงบ้าง ซึ่งตอนแรกอ่ะผมตั้งใจว่าจะเล่นให้ถึงเลเวล สี่สิบถึงห้าสิบ บวกทุกอาชีพนะ แต่ว่าคงจะไม่ทันเวลานะครับ ส่วนเรื่องการเก็บเงินนะครับในการซื้อสกิลฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับ เต็มที่ก็คงจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง สกิลในช่วงเลเวล สี่สิบถึงห้าสิบ นั่นเอง แน่นอนครับว่ามันใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างที่จะมากเกินไปนะครับ เพราะว่าผมเล่นได้ทีละหนึ่ง ไอ ดี ทีละหนึ่งตัวละครเท่านั้นเอง ฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวแบบเบื้องต้น พร้อมแปลสกิลเพื่อให้รู้ความสามารถหลักๆของอาชีพนั้นๆนะครับ แบบ basic ไปก่อนแล้วกัน ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวอาชีพ Dual Sword นะครับ หรือดาบคู่นั่นเอง ซึ่งสายอาชีพนี้นะครับจะเริ่มต้นจากคลาส Swordsman นะครับ หรือว่าดาบโล่นะ และเปลี่ยนอาชีพในช่วงเลเวล สามสิบ นะครับ มาเป็น Dual Sword นะครับ แล้วก็ Knight Royal Knight ท้ายที่สุดคือ Crusader นะครับ ในส่วนของสกิลนะครับ จะมีแบบ Active Skill กดใช้เองหรือว่า Auto ก็ได้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือ Passive Skill นะครับ คือติดตัวไม่สามารถกดใช้ได้ ผมจะทำการแปลสกิล Active กับ Passive นะครับ ที่สำคัญเท่านั้นนะ ไม่ได้แปลทั้งหมดนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยที่สกิลฟ้ากันนะครับ สกิลฟ้านี้ครับก็คือโจมตีเป้าหมายนะครับ มีโอกาสยกเลิกเอฟเฟกต์เสริมพลัง สอง ประเภทด้วยกัน ตามความเข้าใจของผมเนี่ยคือสามารถล้าง buff เสริมพลังออกได้ สอง แบบ แต่ว่าน่าจะเป็นแค่ระดับสีฟ้าหรือต่ำกว่านั้นคือสีเขียวนะครับ ถัดมาที่สกิลฟ้าเหมือนเดิมนะครับ สกิลนี้เนี่ยสร้างความเสียหายกับเป้าหมายนะครับ และมีโอกาสทำให้ติดสถานะคำสาป สิบ วินาที ซึ่งจะเป็น debuff ดังนี้นะครับ ลดอัตราการฟื้นฟูจากยาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนการฟื้นฟูพลังชีวิตลบ ยี่สิบห้า หน่วย การรักษาที่ได้รับนะครับลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สกิลฟ้าถัดไปนะครับ สกิลนี้ก็คือสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมาย และมีโอกาสติดลดสถานะของเป้าหมายนานถึง สิบสอง วิครับ สถานะนี้คือต้านทานความเสียหายลบเจ็ดนะ สมมุติว่าอาชีพดาบโล่เนี้ยมีต้านทานความเสียหาย สิบ หน่วย น่าจะเอาตรงเนี้ยไปลบตรงๆนะครับ อันนี้คือแค่เดานะ ต่อไปเป็น skill ม่วงกันบ้างนะครับ skill นี้นะครับสร้างความเสียหายกับศัตรูและมีโอกาสติดสถานะล็อก สาม วินาที skill ม่วงต่อไปนะครับสร้างความเสียหายมีโอกาสสร้างความเสียหายถึง สอง เท่านั่นเองนะครับ skill นี้มาที่ skill ส้มกันบ้างครับสร้างความเสียหายกับเป้าหมายมีโอกาสติดสถานะคำสาป สิบ วินาที ซึ่งจะได้รับ debuff ต่อไปนี้นะครับไม่สามารถใช้ยาได้ไม่สามารถรับฟื้นฟูเลือดได้ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะต่างกับ skill ฟ้าที่เป็น debuff อันแรกนะครับ ของสีส้มเนี้ยคือมันจะตัด heal ไปเลยคือไม่สามารถฟื้นฟูได้เลยนะครับส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นแค่ลดเฉยๆอ่าประมาณนี้มาที่ skill สุดท้ายนะครับเป็นสีฟ้านะครับเป็น buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้านทานสถานะแข็งเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Active Skill ที่สำคัญสำคัญก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ต่อไปมาดูที่ Passive กันบ้างนะครับเริ่มต้นด้วย Passive สีเขียวนะครับ Passive นี้ก็คือจะเพิ่มหลบหลีกนะครับต้องขอเกริ่นนิดนึงนะครับว่า status แม่นยำกับหลบหลีกในเกมนี้มีความสำคัญมากๆครับหากแม่นยำต่ำเกินไปจะตีติด miss รัวๆทั้งกับคนและ monster นั่นเองนะครับตัว passive นี้นะครับอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรมากต้องไปพึ่ง item ส่วนอื่นๆด้วยนะครับเพียงแต่ยกตัวอย่างมาเพราะมันสำคัญนั่นเองต่อไปเป็น passive สีฟ้านะครับ passive นี้เนี่ยจะเพิ่มความน่าจะเป็นในการหลบหลีกนะครับแต่ไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์นะไม่แน่ใจว่าอาจจะรวมกับ status บวก item อีกทีหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าสายอาชีพนี้เนี่ยค่าหลบหลีกต้องสูงแน่ๆครับ passive ต่อไปจะเป็นสีส้มนะครับ passive นี้เนี่ยคือเพิ่ม damage ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเรียกได้ว่ารีด damage มาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ passive นี้ต่อไป passive สีฟ้ากันบ้างครับเมื่อเราถูกโจมตีนะครับจะสามารถดูดเลือดคืนได้ สามสิบ หน่วยนั่นเอง passive สีม่วงนะครับหากเราเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ buff สิบ วินาทีต้านทานสถานะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูจากยา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการรักษา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้รับ heal จากอาชีพอื่นนะครับต่อไป passive สีฟ้าแบบพิเศษนะครับเมื่อเราถูกโจมตีนะครับมีโอกาสสร้างความเสียหายน่าจะเป็น damage สะท้อนนะอันเนี้ยผมคิดว่าต่อไป passive สีม่วงพิเศษนะครับเมื่อถูกโจมตีมีโอกาสเด้งเลือด สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยนั่นเองต่อไป passive สีม่วงพิเศษนะครับเมื่อใช้ skill วิ่งจะลบเอฟเฟกต์ debuff ออกระดับสีฟ้าหรือต่ำกว่าก็คือสีเขียวนั่นแหละและเพิ่มความน่าจะเป็นในการหลบหลีก สาม วินาทีไม่แน่ใจว่าต้องใช้ skill buff วิ่งเมื่อกี้หรือเปล่านะครับหรือว่าแค่วิ่งเฉยๆก็พอนะแต่ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ skill buff วิ่งนั่นแหละท้ายที่สุด passive สีส้มนะครับเมื่อโจมตีศัตรูมีโอกาสสร้างความเสียหายเพิ่มเติมและทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะล็อก หนึ่ง วินาทีสรุปเลยความสามารถหลักๆของสายอาชีพ Dual Sword นะครับหรือดาบคู่เนี่ยจะมี skill ประเภท damage สองเท่ามี passive เพิ่ม damage ถึง สาม สิบเปอร์เซ็นต์ มี buff หลบหลีก passive หลบหลีก มีสถานะคำสาปเช่นลด heal ตัด heal สถานะก็จะมีแค่ล็อกศัตรูได้นะครับ ทีนี้เนี่ยยังไม่รู้ได้ชัดว่าหลบหลีกอ่ะจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนในช่วงของแน่นๆนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นไปทางด้าน ดี พี เอส แน่นอนนะครับ เอาล่ะ รอติดตามอาชีพถัดไปกันได้เลยนะครับ ผมจะรีบลงให้ครบทุกอาชีพ พร้อมไกด์สำหรับมือใหม่ เตรียมตัวก่อนเปิดจริง สิบสอง มีนาคมนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาเพื่อนๆที่น่ารักไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า